น้ำโคก
น้ำตาล อันนี้อะไรนี่ชูรส
ชูรส
ปลาร้าเราไม่มีน้ำตาลเราก็เลยใช้โค้กแทน
สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หมวยก็มาเหมือนเดิม วันหยุดงานหลักเจ๊หมวยก็มาที่ทุ่งนานะคะ ป่าพยุงไหหลำของเรา วันนี้เจ๊หมวยจะมามัดยอด ตัวที่เขาล้ม บางทีก็บางต้นจะเป็นเชือกขาด เชือกที่มัดเขาอยู่มันขาดหรือลมแรงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะหลุดโค้งลงมา เจ๊หมวยก็ได้โอกาสมีลูกชายมาด้วยก็เลยให้เขามาช่วยยกบันได ยื่นของช่วยเราก็จะได้มัดกัน
มันแน่นบ่มันรวมบ่
สะดวกสบายต้นไม้ไหนลำไหนที่มันไม่
มัดนี่ มันบันได
แน่นไม่อะไรเราก็ตามเช็ค
ใส่บันไดมานำ
ได้เท่าที่เราทำได้นะคะคือ
พยุงอีกตัวนี้พี่น้อง
หยุดสองวันก็
พยุงต้นพยุง
นี่วันแรก เจ๊หมวยก็ทำตั้งแต่หกโมง
นะต้นพยุง
คือแดดไม่ร้อน ถ้าแดดออกแล้วเราจะทำยากมากเลยค่ะ ก็คือพาลูกชายมาตั้งแต่หกโมงเช้า ไม่รู้จะได้เยอะแค่ไหนก็มารอดูค่ะ การที่เรามัดแล้วเราก็ต้องเอายอดที่เป็นแขนงออกด้วยนะเพื่อจะให้ลำต้นที่มันตรงสวยงามนะคะ ไม้พยุง ทำไปทำมาเจอลูกฟักลูกใหญ่มาก
เฮ้ย ได้เอียงเลย
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ปาดมากันนี่ รักเกิดเป็นยังไงพี่น้องมึงดู
สำขาเลย
เลยแบบไง
บักแฟง
ยังไง
ใหญ่มากว่าไม่คน
หึ
เหลือ
เนาะไปเบิ่งอีกพี่น้องอันนี้มันเกิดเองมันได้นี่ปาดบักแป้งบักโตนไง
อุ้ย
อุ้ย
ไอ้
อุ้ย
ลูกนี้
นู่นนู่นนี่
อุ้ยนี่ใหญ่
โอ้เบิ่งพี่น้องโอ้ยหมู
อุ้ยนี่ก็ใหญ่
โอ้โอ้อันนี้ใหญ่กว่าเดิมอีกปาดปลาหมู
ตอนแรกเห็นโอ้ยหนอ
ปาดนี่พ่อไปเป็นยังไงพี่น้องที่ได้เอาออกอุ้มไปได้บ่อยเฮาอันนี้มันเกิดเองนี่
พ่อลูกระเบิด
หรือยายเราปลูกไว้
ย่าปลูกคิดว่าย่าไม่ใหญ่
เปล่าบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ
อืมจนมันใหญ่เลย
สามหน่วยสี่หน่วยใหญ่ๆแม่พี่น้อง
ตอนแรกเห็นก็ลูกเล็กๆ
เออปาด
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
เอาซ้อน มามาเก็บเอามาเก็บเอา
เก็บไปเลยวะ
เก็บไปเลย
ไปลูกอุ้ม
เพราะว่าอันนี้มันมันมันได้แล้วนะเก็บแล้วเอาเลยลูกเด็ดเด็ดเด็ดก่อนมันเลยเออเออแหวกไปเลยบักคือมันนี่คือเออ
แอบเก็บของยายเลย
ไม่ต้องแอบกับพ่อมันจะเน่าแล้วอยู่ในดินนะธรรมดามันจะอยู่ข้างๆนี่แล้วป้าดพี่น้องเอาตัวนั้นพี่น้อง
ออกอย่าง
ยังขวนอยู่ทั้งนั้น
อุ้ยอะไรคือทวน
ขวนตัดได้ไหม
ตัดเลยตัดเลย
อ๋อของพี่ออม
ป้าบักคือมันนี่คืออะไร
มันอยู่กับดินยันยันมันติดเจาะ
โดนแล้วแหละยังยังได้ได้อยู่ได้อยู่
มันหลบเครือมันไหนไหนขวนมัน
เออ
ไปอุ้ม
อู้ เบิ่งพี่น้องป๊าดใหญ่ครับใหญ่เนี่ยพี่น้อง ไปเห็นบ่เนี่ยอีตัวใหญ่อีตัวใหญ่
เอา
แดดออกแล้วฮะ
แดดออกแล้วลบธนบัตร
เว้ย
เว้ยแดดลบเนี่ย
ไปละสองคน เอามาต้นไปเหียน เป็นยังไง สืบ
มันหอนหอนร้อนแล้ว
อากาศเริ่มแดดเริ่มออกแล้วพี่น้องไปห้องไอ้พักจะเข้า พักก่อนจะเข้าเนาะจังไปมาอัน ไอ้มัดมันใหม่
ต้นนี้มันลมมันถึงเลยขึ้น
เออนั่นแหละเดี๋ยวมันกัดฟื้น แล้วก็ฟื้น แดดเริ่มไม่ออกแกจะหน่อยพี่น้องไปเข้าพักจักหน่อย
อุ้ยนั่น
ไปมามาตรงไหน เมื่อพี่น้องตัวเก็บออกมาแล้วได้ยังไงหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกลูกเคี้ยวเดี๋ยวนี้เนาะ
ไม่ตายอยู่
เนี่ยอันช่วงนี้ไงเป็นเคี้ยวเดียวกัน
อ๋อทำไมมันยิ้มอ่ะ เขายิ้ม เห็นไหม
มาถ่ายดูสภาพ
มาปีศาจ
ดูดูสภาพแต่ละคนดิ แบบแทนมา
อุ้ยตาย สดชื่น
สดชื่น
อ่อน
ชื่นไหม ได้กินแล้วพี่น้อง เป็นแต่แสบแต่ว่า
โอ้ ย
ยังไง
จะชื่นชื่นใจ ชื่นคอเอ้า โอ้บ่ได้สับก้นมันตั้งตั้งได้
แม่กับลูก โอ้โหกินน้ำหวาน
ดูลูกนี้
ไม่แต่พอดีเนาะ อ่าเป็นแต่แซ่บ
มาปิ้ง
อันนี้ปิ้งกินดิ
อ่ะ
เน่าไหมเนี่ย
ไม่รู้เลย
เออว่ะทำไมมันเป็นอย่างนี้
เป็นไงลูกหวานไหม
เน่าแน่เลย
ต้น
มีน้ำ
มะพร้าว
เน่าใน
น้อยอ่อนมันสิไปสั้นได้ยังไงแต่ว่า
เน่าใน
เหมือนมัน มะพร้าวตัวนี้เป็นมะพร้าวอันกระโปะน้อย
สภาพแต่ละคนนะพี่น้อง
คือมัน
หลังจากที่ลุยงานแต่เช้า นั่งพัก ได้บักพร้าวมาพา จังสีลุยต่อ อ่ะ
บักฮุ้ง มันสิได้บักฮุ้งได้แต่มันนี่กันน้อยใหญ่ผู้เดียวบ่บ่ได้อันนี้ก็เฮาเล่นน้อยเกินไปบ่ได้ มาเดี๋ยวเราจะไปเข้าป่า
เฮ้ยมีเตียนบ่ให้ ระวังเตียนเด้อ
ลบคนไปแต่งเลย
แล่นปลาลาดเด้อ
อู้ต้นบักฮุ้งเฮา
ปลาคือได้ต้นแท้
โอ้ยโอ้ย
เมื่อเช้านี้มาทำ
บ่มาทางนี้ โอ้ยบ่มาบ่มา อันนี้ไม่น่าจะรอดถ้ามันเป็นใบแบบนี้
พัน พันใดนั่น
ไอ้เตี่ยนี่นะพี่น้อง อู้
นี่จังไหนเอา
หู
นี่จังไหนเอา นี่จังไหนเอา
ได้ได้นั่งเก็บน่ะ
เบิ่งพี่น้อง เบิ่งมันติเตี้ยจังไหนเอา
มันมันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
ป้าด เบิ่งหน่อยเบิ่งดูผสมบูรณ์เบิ่ง
มันไหน
เอาน้อยน้อยๆก็ได้เอา
แล้วเดี๋ยวไปดูอีกต้นใหม่ไหม โอ้ยผุด เต็มต้นเลย
โทษทันเดียวเบิ่งต้นนะ วิ
อุ้ยบักฮุงสาย ถ้าเป็น
ย้ายปลูกไว้
แล้วห้องห้องต้นสวนบักฮุงก่อน
ย้ายปลูกไว้ไหมป้าด
เอาเอาเอาต้นนี้ดีกว่า
ป้าดตัวนี้คือเลี้ยงลูกคักแท้อีพอ ป้าดงามแต่น้อยไหมฮอลแลนด์ตินี่ไม่ใช่
อันนี้มันแขกดำเหรอ
บ่มาเตี้ยกัน
แขกดำผสมเหรอ
เอาเอานี่ละอู้เป็นเสียบมาเอาสุดนี้เลยนะพี่น้องเอาไปตำ
เราจะไปแต่งบักฮุงก่อน
อ่า
อันนี้บักฮุงสายว่าคุณใคร
มีหอดมันเลยพี่น้องมีหอดมันหมดนะ
เต็มเลย เดี๋ยว
ยายเราปลูกมันหาที่วะอันนี้คือมันอย่างมันสับปะหลัง
มันมันหานาที
อ่าสมพรใหญ่เร็วเนาะ
งั้นเขาต้อง
หานาที
หานาทีเป็นปลา
เออคำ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  ไปได้แล้วเอา
ไปตามกัน รุดบนเลย
ลูกชายบอกว่าอยากกินตำบักหุ่งครับแม่จัดให้
ร้านเอกบเสียบไว้ล่ะ
มาเสียบสัมพรวันไรลูกสันลูกชายมา
แค่ก็ย่องย่องกินมั้ยย่องกินเป็นอยู่เป็นลูกชาย เราจะไปเก็บพริกก่อน ก่อนจะตำเราต้อง
เตรียม
พริกก่อน
เตรียม โอ้โหพริกจากไอ้ ต้นสดๆไม่ไม่สดๆระวังเตียนนะ
ไม่
<laughs> คือเก่าพี่น้องระวังเตียนนะเห็นไหม เอาเนื้อแดงได้ไหม มือพริกกับพี่น้องกัน มื้อนี้คือเอ่อบ่ต้องลงทุนซื้อเด้อ
บักฮุงจากต้น
มาปรุงไปอยู่ในต้นพริกจากต้นจากสวน
ที่
ที่ยายเรา ปลูกไว้
เราก็มีหน้าที่มากิน
นี่แหละคือเป็นผลพวงที่ยายเราเฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานเนาะ
เรามีหน้าที่มากิน แล้วก็เห็นลูกมากินแล้วแล้วก็ปลูก แต่ลูกไม่ปลูก
อืม ลูกปลูกอยู่ตัวเองไม่ได้กิน <laughs> อ่า โอ้พริกตัวนี้นี่เผ็ดมากเลยพี่น้องเนี่ยพริกขาวเนี่ย แต่ว่ามันจะหอมแบบแบบธรรมชาติแบบยังยังไงล่ะเป็นว่าเป็นแบบน้ำทงแห่งตรงหน้าเนาะ
โอ้ยฝนมันหล่น มันลุ่ง ฝนคนต่ำห้อง
เครื่องปรุงเรามีแค่นี้ปะ
แค่นี้เอา
แค่นี้
มะนาวเราล่ะ
เรามี
แม่มีมะนาวไหมมะขามก็ได้เอามะขามนะมะขามเปียก
เออ
เรามีมะเขือเทศด้วย
เดี๋ยวต้องหากัน
ใช่ มีอะไรมั่งมีอะไรมั่งอ่ะมะละกอ
แล้วก็ มะเขือเทศ
เอ่อ
น้ำจีน
ขนมจีน
น้ำตาล
เครื่องปรุงก็มีน้ำตาล
น้ำโคก
อันนี้อะไรชูรส
ชูรส
ปลาร้าเราไม่มีน้ำตาลเราก็เลยใช้โค้กแทน แล้วก็มีพริก
เออพริกโอเคเอาใส่เลย
พริกอะไรนะ เอ้า
พริกขาวพริกขาวแดง
แม่ไปไหน
วันนี้ลูกชายจะโชว์ฝีมือให้กินนะครับ นี่เอา
เอ้า
ใส่เม็ดมันไม่ใช่ใส่ข้วนมันโอ้ยนออะไรข้วน เอาไปไม่ได้ต้นมันใหญ่ เอาแล้วมะนาวมาแล้วเอามาแต่ในบ้านยาย มันจะเรียมแล้วปลูกไป
เยี่ยม
ครับ
เรียกว่าไผ่ มีสิ่งเยอะคนเลยนะ วายหมดแรงงานไป
ครับ
หมดจากแรง
ไม่ได้หนัก ลุยต่อ
อุปกรณ์
หลังจากที่
โอ้ยนี่จอบเขาลุยงานต่อ
เออ
ไป
ห้องพักไปห้องพักวันแล้ววันนี้เจองานแดดได้พี่น้องวันนี้ เราเมืองมาแดดเขาสิที่ได้สำไรไป
ถ้าสู้แดดได้กี่น้ำอ่ะ
เอานี่แหละบักจก วันนี้มื้อนี้มีมีปลากับลุงมาซอยแล้ว ไปเข้าไปตรงนี้เลย
อะโวคาโด
อะโวคาโดอะโลคาโด
อะโวคาโด
<laughs>
อะกระโดกระโด
แดดกำลัง ดีๆเลย
มามาจากอันนี้
เอาลงเอา เอาเอาตรงนี้ดีกว่า แต่ระวังแต่ไอ้สายอันนี้แหละสายสายน้ำ สายน้ำหยดของแกไม่ได้เก็บนะ ลุยงานรอบสองพี่น้องใช่ละลูกชายเขา อย่าล้ายแห้ง นี่แหละเอาออกซ้ำนี่เราไม่ต้องออกไลฟ์ปานนี้ก็ได้คือเอาออกให้มันแข็งซื้อ
เปิดเปิดแต่ระหว่างต้นนั่นแหละ
ไงล่ะ สู้แดดไม่ได้จ้า แดดร้อนแรง เราอยู่ในสวนพยุง ไม่ไหวเราก็เลยมาโต้คลื่น โต้แดด <laughs> หนีออกจากสวนเลยจ้ามาเที่ยว
งานมวยเหนียวมวยสนุก
โอ้มวนน้ำกันเบิดเลย
พัทยาสองเลยค่ะ มากินข้าวเที่ยงพอดี
ก็ต้องระวังตัว
แดดร้อน
แต่ไปด้วยกันยังไงตีกันเอง
ก็เลย มานั่งร่มที่พัทยาสอง
นั่น
น้ำกำลังขึ้นเลยค่ะช่วงนี้
เออ
น้ำหางเขื่อนอุบลรัตน์
ตีแจกเขาตีแจกแล้วแหละ อันนี้ก็ตามแจกแจกเขา มีอีกเรื่องไป ในรถมีอีก
ถาม
น้ำมันเริ่มขุ่นแล้วเพราะว่ามันมันมันกระแทกดิน
เออมันเร็วมันแรง
น้ำแต่ว่ามันเป็น แต่น้ำมันขึ้นเป็นลักษณะนี้แหละมันจะดัน
อืมมันมันมัน
ดันข้างล่างไหม
มันซัดดินใหม่เนาะ
ใช่ใช่มันดันข้างล่างขึ้นไหม
ไม่
ไม่งั้นขึ้นมันจะแรง
ดูมันขึ้นจะแรง
ไป
ดู ดูมันข้ามมานี่มา เกือบถึง
น้ำ น้ำน้ำ
ว้าย เกือบถึงแล้ว ใกล้หมองนั่งเขาแล้ว ไอ ไอตอนแรก ตอนแรกที่มาน่ะ มันอยู่ไกลอยู่เด้ น้ำ เห็นบ่ น้ำที่อยู่ตรงนี้น่ะ ตอนที่มานั่งอยู่ตรงนี้มันยังไม่มีนะทีนี้ อีกแป๊บหนึ่งชั่วโมงหนึ่งผ่านไป น้ำมัน น้ำมันซัดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ หางเขื่อนอุบลรัตน์เด้อจ้า มันยังมีความ น้ำมันยังขึ้นอยู่ น้ำมันยังปล่อย ปล่อยไม่ทัน โอ้ย โอ้ย ขึ้นแรงมาก เดี๋ยวเราจะพาไปเดินชายหาดนะคะ ว้าย ชิวเกิน ชายหาดของเรา น้ำมันกำลังซัดไอ้ เศษหญ้าขึ้นมา โอ้ โอ้ สิไล่เขาอีหลีเหรอเดี๋ยวนี้เบิ่งดูนั่น ใกล้สิฮอดหมองนั่งแล้ว ตอนแรกมันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยไอ้ เศษหญ้านี่น่ะ มึงน้ำสิไล่แล้ว
อันไหนกินเนาะ
ยังไงก็จะได้ลุกย้อนน้ำนี่แหละ
แก คนขึ้นแยก
หลังจากที่เราหนีร้อนมาเพิ่งเย็นแล้วนะคะ ก็กินข้าวกินอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ นอนเล่นนิดนึง น้ำก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็จะได้เตรียมตัวกลับแล้วค่ะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเจ๊พร channel ด้วยนะคะ